2 ล้านกว่าละ อะไรถ่ายทำไม
ทำไมหน้าแก่จัง เจ้าของวันเกิด
เธอไม่มีเค้กให้เราเหรอ
ไม่มีหรอก ตังก็ให้ไปแล้ว
เธอไม่มีเค้กมาเป่าให้เราอ่ะ birthday สองคนเหรอ
มีอย่างอื่นให้เป่าเอาไหม
<sighs> เป่ายังไงก็ไม่ขึ้น
หน้าแก่จัง
โอ้ยไอพ่อหน้าหนุ่ม กูส้นตีน
อ่ะเรามีเค้กมาให้แต่เราไม่มีเทียน
โอ้ <laughs> ขอบคุณค่ะ
เป่าดิเป่าไม่มีเทียนเป่าดิ
ไม่ <laughs> ขอแล้ว ไม่ฉันแอบไปซื้อเค้กว่าตอนไหน อ๋อตอนไปซื้อเกาเหลาเหรอ
<laughs>
ก็ว่าอายุจำอยากกินเกาเหลาอะไร
ว่าจะเอาเทียนเหลืองๆมาปักให้อยู่
พอแล้ว ยิ้มอะไร ยิ้มดูตัวเองนี่แหละยิ้มอะไรยิ้มอะไร